เป็นชั่วโมงที่ 75 แล้วนะคะ ล่าสุดตอนบ่าย 2 โมงที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานบอกว่าพบร่างอีก1ร่างนะคะ เป็นผู้สูญหาย ไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดค่ะ กับผู้สื่อข่าวของเราคุณเขี้ยววิมลวรรณธรรมภักดีค่ะ ผู้สื่อข่าวอยู่ที่นั่นค่ะ เชิญค่ะ
การค้นหาของเจ้าหน้าที่นั้นจะมีการหยุดใช้เครื่องมือหนักเป็นระยะที่บริเวณด้านหลังของดิฉันนั้น ก็คือเครื่องมือหนักที่ใช้ในการค้นหาร่างผู้สูญหายนะคะ เนื่องจากว่าในส่วนของช่วงจังหวะเวลาที่มีการค้นหาสัญญาณชีพ หรือว่าพบเจอสิ่งปกติภายในซากปรักหักพังนั้น ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการค้นหานั่นเอง จึงมีการสั่งให้เครื่องจักรยุติเป็นชั่วคราวเป็นระยะตลอดทั้งวันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณด้านหลัง ซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่นั้นยังคงทำงานอย่างหนักในการค้นหาผู้สูญหายและผู้รอดชีวิตภายในอาคารซากปรักหักพัง ของอาคารสตง. 30 ชั้นที่ถล่มลงมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าย่างเข้าชั่วโมงที่ 75 แล้ว หลังจากเหตุการณ์อาคารสตง.แห่งใหม่ 30 ชั้น ที่กำลังก่อสร้างถล่มลงมานะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อค้นหาผู้สูญหายและช่วยเหลือผู้รอดชีวิตซึ่งเมื่อวานนี้เครื่องมือตรวจหาผู้สูญหายได้ตรวจพบอะไรบางอย่าง รูปร่างคล้ายกับมนุษย์ในพื้นที่โซน B ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งรัดดำเนินการ แต่ต้องละเอียดและรอบคอบเป็นอย่างมากค่ะคุณผู้ชม แต่สุดท้ายช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกาที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่อาสาได้ใช้เปลสนามนำร่างของผู้สูญหาย ซึ่งคาดว่าจะเป็นเคสสีดำจำนวน1รายเป็นผู้หญิงออกมาจากโซน B ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียด้วยนะคะซึ่งในโซน B นั้นเป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานสามารถเข้าถึงตัวอาคารได้ โดยหลังจากที่ปฏิบัติตามขั้นตอนแล้ว เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็จะนำร่างส่งไปยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจย่านราชประสงค์เพื่อชันสูตรพลิกศพ แล้วนำ DNA ไปเปรียบเทียบกับ DNA ของญาติที่ตรวจเก็บไว้ก่อนหน้านี้ คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงแค่คนไทยเท่านั้นนะคะที่ยังคงติดค้างอยู่ภายในอาคาร แต่ยังมีคนงานในประเทศเพื่อนบ้านที่ทำงานอยู่ในอาคารเดียวกัน ซึ่งหลายคนก็มาเฝ้าติดตามค้นหาอย่างใจจดใจจ่อนะคะที่เป็นญาติดิฉันได้พูดคุยกับนายชิดอายุ 27 ปีชาวพม่าที่มาติดต่อแจ้งคนสูญหายก็คือนางซูซุยวินอายุ 43 ปี ซึ่งทำงานอยู่ในอาคารสตง.แห่งใหม่หลังที่ถล่มลงมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคมนี่แหละค่ะโดยนางสาวซูเป็นภรรยาของนายตาลซูอูอายุ 43 ปี ซึ่งทำงานอยู่ที่บริเวณชั้น 6 แต่ว่าขณะเกิดเหตุได้กระโดดลงมาจากชั้น 6 ได้รับอาการบาดเจ็บ ทั้งกระดูกบริเวณด้านหลังหักนะคะ แล้วก็หัวกระแทกแตก มีบาดแผลฉกรรจ์ที่แขนทั้งสองข้าง ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าการทำงานคนละชั้นกับภรรยา โดยก่อนเกิดเหตุเพิ่งทานข้าวด้วยกัน จากนั้นก็ไม่พบกันอีกเลยค่ะ ไปฟังเสียงญาติของทั้งสองคนที่มาตามหาที่บริเวณศูนย์อำนวยการค่ะ วันเกิดเหตุคือหนีลงมาได้
ใช่ใช่ลงมาได้
อ๋อแล้วก็เหลือแฟนอยู่ข้างบน
ใช่ใช่
ทำงานตรงนี้นานหรือยังคนที่น่าจะอยู่ในตึก
ก็ น่าจะนานแล้วนะมันปีกว่าแล้ว พอกินข้าวเสร็จแล้วก็ขึ้นไปไง กินข้าวเสร็จขึ้นชั่วโมงเองนะเขาบอก
มันก็สั่น
พอดีกินข้าวก็น่าจะไม่ได้มั้ง ลงได้อยู่
จ้ะแล้วมันก็สั่น
ใช่ใช่ครับ ผมว่านี่มาหายะนี่พี่สอง
อ๋อ ค่ะเขามาแจ้งใช่ไหม
ใช่ใช่
คุณผู้ชมคะช่วงเวลาที่ผ่านมาเรายังคงเห็นญาติของผู้สูญหายภายในอาคารสตง.แห่งใหม่ที่ถล่มลงมามาติดตามดูสถานการณ์ในเรื่องของการค้นหาผู้สูญหายที่บริเวณจุดเกิดเหตุขณะเดียวกันก็มีการมาสอบถามนะคะว่า แต่ละท่านนั้นมีการนำออกมาหรือไม่อย่างไรซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ประชาสัมพันธ์เป็นระยะนะคะบอกว่าให้ญาติของผู้สูญหายที่มั่นใจว่าญาติของตัวเองเนี่ยอยู่ในอาคารเดินทางไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อที่จะได้เก็บ DNA นะคะไว้เป็นหลักฐานหากกรณีที่นำร่างของผู้สูญหายออกมาจากอาคารไม่ว่าจะเป็นผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็จะได้ช่วยเหลือหรือว่านำ DNA ไปเปรียบเทียบกันได้อย่างรวดเร็วค่ะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากบริเวณจุดเกิดเหตุที่ถนนกำแพงเพชร 2 วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณวิมลวรรณค่ะ
ครับ